โอเคนะครับผมวันนี้ผมบังเรียวนะครับ ก็จะมารีวิวตัว เออเป็นเขาเรียกอะไรตัวปลดสูทล็อกนะครับ ก็อันนี้เราจะเห็นแค่เราเองนะครับ ก็สามารถถ่ายใส่ถ่าย story ใส่ถ่ายอะไรได้แบบเท่ๆนะครับ มาเดี๋ยวผมจะใช้เลยนะ กด run เลยนะครับ พอกด run มาแล้วนะครับ ให้กด run อันนี้นะครับ แล้วก็ไปก๊อป key มานะครับ แล้วก็ใส่ key ของตัวเองลงไปครับ นี่ แล้วกด enter ครับ แล้วหลังกด enter นะครับ ก็ให้ไปที่ FiveM นะครับ แล้วก็ไปที่แต่งตัวของ FiveM นะครับ ถึงหน้านี้นะครับ ให้กดเลือกชุดที่เราจะใส่นะครับ ก็จะเป็นดาราแรงนะครับ ก็จะอยู่เลขที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับ เลขนะครับ ของดาราแรงนะ เสื้อนอกนะครับ สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับ แล้วก็สีนะครับ ก็จะปรับไป ผมก็ใส่ดาราแรงฟ้านะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ ดาราแรงฟ้า อ่ะ ให้เราไปที่โปรแกรมครับ ถ้าสมมติเราใส่สีฟ้าเราแค่กดเลขหนึ่งครับ แล้วกด enter ครับ
ไฟกูแรงไฟกูแรงเพื่อน
หลังจากกด enter นะครับ มา แล้วผมก็ใส่ให้ดูครับ แล้วก็กด confirm นะครับ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> มาโอเคนะครับ แล้วนี่นะครับ ผมก็จะมาใส่นี่นะครับ Diamond Arsenal เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลขนะครับ เปลี่ยนเลขไปก่อน นี่ครับ มา เดี๋ยวผมก็จะใส่ Diamond Arsenal หรือ God You Know ดีครับ เลือก Alter ใส่อะไรดี อ่า Diamond นะครับ อ่า ผมก็จะไปหน้าโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะกดหนึ่งนะครับ แล้วกด enter นะครับ นี่ครับ อ่ะ ดูครับ นี่ครับ ดูครับ ดูครับ มาเดี๋ยวผมจะไปต่อยให้ดูนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะหาว่ามันอยู่ได้แค่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปหาต่อยให้ดู
จริงครับจริงจริงครับ ไหนครับ
จริงพ่อไงน้อง เดี๋ยวพี่ต่อย
เอาห้องไง
นี่ครับ มาเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะต่อยให้ดูนะครับ นี่ครับ มา มาผมต่อยให้ดูนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผม นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ นี่ผมจะต่อยให้ดูนะ ชิวๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรครับ อุ้ย เอ้ยเอ้ยอุ้ย อุ้ย สาว สาวไป พี่ไลเตอร์สาวไป สาวไป พี่ไลเตอร์ พี่ไลเตอร์สาวไป สาวไป สาวไป พี่ไลเตอร์สาว